สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้มาดึกหน่อยครับ ก่อนนอนใกล้สามทุ่มแล้วนะครับคลิปนี้ ธนาคารธกสมีข่าวดีแจ้งเกษตรกรชาวนาและลูกค้าธกส ทุกท่านครับ ฟังรายละเอียดนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่เพจ ธกส BAAC Thailand ได้ขึ้นโพสต์ข่าวเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ข่าวนี้ของธนาคารธกสไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปให้ท่านผู้ชมอ่านเองอีกครั้งนะครับโดยสรุปสรุปก็คือธนาคารธกสขอ แจ้งประกาศตรึง อัตราดอกเบี้ยนะครับ สำหรับเกษตรกร สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการทางการเกษตรนะครับ แนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่มนะครับ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ ประเทศไทยของเรานี่ กำลัง ดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยนี่เป็นอยู่ใน ภาวะดอกเบี้ยต่ำพอมีภาวะดอกเบี้ยต่ำนี่ ก็ทำให้มีปัญหาด้าน เศรษฐกิจเหมือนกัน มันจึงเป็น มัน ทางดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ มีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายนะครับ พอถ้ามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยปั๊บนี่นะครับถ้าสถาบันการเงินต่างๆทั่วประเทศทยอยมีการปรับดอกเบี้ย โดยเฉพาะปรับดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นนี่ผู้ที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ขณะนี้จะเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น ทางธนาคารธกส เขาก็เห็นอกเห็นใจ เกษตรกรชาวนาและก็ลูกค้าธกสทั้งหมด เขาจึงขอแจ้งประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เอาไว้โดยยังจะไม่ขึ้น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับสำหรับเกษตรกรสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการทางการเกษตรนอกจากไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ตรึง ตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้แล้วนะครับ ยังมีแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกร และลูกค้าธนาคารทุกกลุ่มในสามด้านดังต่อไปนี้ครับมาดูด้านที่หนึ่งครับ ด้านที่หนึ่งการช่วยเหลือดูแลภาระหนี้สิน เพื่อลดความกังวลใจในเรื่องหนี้เช่นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้การขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้ลูกค้าสามารถชำระหนี้ได้ตามศักยภาพการจัดทำคลินิกหมอหนี้เพื่อลดหนี้ครัวเรือนการไกล่เกลี่ยหนี้การให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้ ทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบรวมถึง แนวทางการประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้อันนี้ก็เป็นแนวทางของธนาคารธกสที่จะหาทางช่วยเหลือลูกค้าด้วยนอกจากจะตึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ นอกจากนี้เรื่องที่สองครับมาตรการที่สองก็คือ การเติมสินเชื่อใหม่ ภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนเพื่อเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายและการลงทุนเช่น สินเชื่อสานฝันสร้างสร้างอาชีพครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีนะครับ สินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุนอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่สินเชื่อแฟรนไชส์อัตราดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ สินเชื่อกรีนเครดิต อัตราดอกเบี้ย เอ็ม เอ็ม อาร์ สินเชื่อ Contract Farming อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อ๋อถ้าอ่านผิดคลิปครั้งก่อนขออภัยนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ทั้งนั้นนะครับสามอย่างที่ผ่านมานะครับ สินเชื่อธุรกิจชุมชนเสริมสร้างไทยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เรื่องที่สามนะครับแนวทางที่จะช่วยก็คือ การพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ เช่น การปรับเปลี่ยนการผลิตไปปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง การลดต้นทุนการผลิตโดยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การแปรรูปเพื่อเพิ่มมวลมูลค่าผลผลิต รวมถึงสนับสนุนแนวทางการประกอบอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนนะครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่ทางทางธนาคารธกสเว็บไซต์ธกส BAAC Thailand นะครับได้ขึ้นข่าว บอกธนาคารธกสแจ้งตรึงอัตราดอกเบี้ย สำหรับเกษตรกรสถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการทางการเกษตร พร้อมมีแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่ม สาม แนวทางตามที่กล่าวมานะครับ รายละเอียดสามารถสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ